ฟุตบอลช้างเอฟเอครับวันนี้
ค่ะ
เชียร์ใครพิเศษไหมครับเชียร์ทีมไหนไหม
ไม่มีค่ะเชียร์ ทุกทีมค่ะ
เชียร์ทุกทีมเลยคือเข้ามาดูบอลอยู่แล้ว
ค่ะเป็นกำลังใจให้ใช่ค่ะ
สนามนี้ครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศดีคนเยอะมากค่ะ
วันนี้ก็ไม่ร้อนเนาะ
ใช่ค่ะไม่ร้อนบรรยากาศดี
ปกติเชียร์ฟุตบอลไทยไหมครับ
เชียร์ค่ะเชียร์
ติดตามข่าวสารของสมาคมฟุตบอลบ้างไหม
มีบ้างค่ะ
คิดว่า สมาคมฟุตบอลยุคใหม่ยุคมาดามแป้งเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเป็นนายกสมาคมของเราเนี่ยคิดว่าเขาจะสามารถพัฒนาฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็น Thaileague หรือว่าลีกล่างๆเนี่ยได้มากกว่านี้ไหมครับ
หนูคิดว่าได้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าดูจากที่แบบที่ราชมังเขาก็สามารถแบบจัดการได้ดีมากๆค่ะ
แสดงว่าเข้าไปดูฟุตบอลไทยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
พูดถึงฟุตบอลไทยให้พี่หน่อยเชิญชวนแฟนบอลที่ไม่เคยดูฟุตบอลไทยไม่เคยเข้าไปดูในสนามเลยให้มาเชียร์ฟุตบอลไทยกันหน่อย
ค่ะอยากเชิญชวนนะคะคนที่ยังไม่เคยมาสนามอยากให้แนะนำมาทุกสนามเลยค่ะเพราะว่าเชียร์ในสนามคือมันสนุกมากกว่าในจอมากๆเลยค่ะแล้วมันได้ feel บรรยากาศกองเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากค่ะ
ยังไม่ได้ถามชื่อเลยครับพี่ขอชื่อกับวาร์ปนิดนึง
ได้ค่ะว่าเป็น IG มิเตยค่ะ MI แล้วก็ขีดแล้วก็ TOEY ค่ะ
แล้วก็ IG นะคะ _pfjthh_ ค่ะ IG ค่ะ
ได้ครับยังไงไปติดตามน้องทั้งสองคนได้ครับวันนี้เชียร์บอลให้สนุกครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ